แม่ให้ลูกกินไข่พยาธิเพื่อลดความอ้วน ฉันเห็นพยาธิตัวเล็กๆกำลังดิ้นดุกดิกดุกดิกกำลังคลานออกมาจากโถชักโครก เคสนี้ไม่รู้ว่าจะต้องตกใจอะไรก่อนเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ว่ามีคุณแม่คนหนึ่งนะคะ ลูกสาวเขาเนี่ยเป็นผู้เข้าประกวดนางงามค่ะ อันนี้น่าจะเกิดที่สหรัฐอเมริกา ก็คุณแม่เนี่ยให้ลูกกินแคปซูลนะคะที่ลดความอ้วน หลังจากที่เธอกินไอ้แคปซูลนี้แล้วเนี่ยเธอก็มีอาการปวดท้องแล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล เธอก็เข้าห้องน้ำใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่คนนี้เขาก็บรรยายว่าฉันเห็นเป็นพยาธิหลายตัวเลยนะคะกำลังดิ้นแบบดุกดิกดุกดิกอยู่ในโถชักโครกแล้วก็กำลังพยายามจะคลานออกมาจากโถนะคะ ก็เอาเป็นว่าจากเหตุการณ์นี้ก็ช่วยให้คุณหมอเนี่ยวินิจฉัยได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะว่าอาการไม่สบายของลูกสาวคนนี้เนี่ยมาจากการที่เธอเนี่ยมีพยาธิในตัว ข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวของช่อง เอช แอล เอ็น นะคะ ก็เป็นช่องหนึ่งนะคะ ภายใต้การดูแลของ ซี เอ็น เอ็น แต่ข่าวเนี้ยเก้าปีมาละ อย่าเพิ่งบอกว่าเก่านะคะ หมอเอาข่าวเก่ามาเล่าไม่ใช่เลยหมอจะบอกว่านี่คืองานวิจัยจากจีนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สอง ปีที่แล้วเองจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อายุ ยี่สิบ ปี เธอเนี่ยอยู่ที่ปักกิ่งนะคะ ก็ ตั้งใจเลยเคสเนี่ยตั้งใจกินแคปซูลนะคะ ที่มีไข่พยาธิอัดแน่นอยู่ในนั้นเนี่ยกินเข้าไปเพื่อที่จะลดความอ้วนค่ะ หลังจากที่กินไปไม่นานเธอก็มีอาการปวดหัวปวดท้อง แล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล หลังจากที่คุณหมอซักประวัติตรวจร่างกายแล้วนะคะ แล้วก็ส่งตรวจเนี่ยก็พบว่าเธอเนี่ยมีภาวะของ disseminated cysticercosis แปลเป็นภาษามนุษย์ก็คือไอ้เจ้าพยาธิไข่พยาธิที่เธอกินเข้าไปเนี่ยเธอกินเป็นไข่ ไข่พยาธิก็ฟักเป็นพยาธิแล้วพยาธิเนี่ยก็จะคลานไปทั่วตัวเธอเลยนะคะ แล้วก็ไปวางไข่ตามที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ตับที่เยื่อบุช่องท้อง ชั้นไขมัน กล้ามเนื้อที่ลิ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งในสมองค่ะ เพราะว่าในเคสเนี่ยทำการสแกนสมองแล้วพบว่ามีไข่พยาธิอยู่ในสมองเธอเนี่ยหลายจุดมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วภาวะแบบนี้เนี่ยที่ไทยก็เคยเจออยู่ช่วงหนึ่งนะ สมัยก่อนที่มีการกินเนื้อหมูดิบๆนะคะ ก็คือมีภาวะ cysticercosis ได้เหมือนกันสำหรับในเคสนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยคุณหมอวินิจฉัยได้ก็คือเธอเล่าว่ารอบเนี้ยเธอไม่โชคดีเหมือนรอบที่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอตั้งใจกินไข่พยาธินะ ปีที่แล้วอ่ะเธอก็กินเหมือนกัน ตอนนั้นเธอน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล เธอสามารถลด สี่สิบ กิโลได้ภายใน หนึ่ง ปีด้วยไอ้ไข่พยาธิโดสนั้นค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะก็เข้ารับการรักษาจะเป็นยังไงต่อไปหมอขอยอดวิว หนึ่งหมื่น วิวนะคะ ถ้าเกิดว่าถึงแล้วหมอจะมาอัปเดตอาการของเธอให้ค่ะ